สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีพิจิกนะคะ อันเนื่องมาจากดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะ มีเกณฑ์การโยกย้ายราศีไปได้ตำแหน่งเทวีโชค จะส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีพิจิกนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่สิบหกพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมหรือถ้าท่านใดนะคะที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะช่วงประมาณวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมปีหกสี่นี้นะคะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะทับที่ลัคนาชาวราศีพิจิกนะคะแต่ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะหมายถึงเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกในเมื่อดาวพระอาทิตย์มาทับที่ลัคนาแทนที่จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะมีความแอคทีฟมากๆในเรื่องของการงานในช่วงระยะเวลานั้นแต่ดาวพระอาทิตย์นะคะอยู่ในราศีธาตุน้ำดาวพระอาทิตย์ตกน้ำค่ะไม่สามารถที่จะส่องแสงหรือส่งพละกำลังในเรื่องของการงานได้เต็มที่นะคะ ทั้งๆที่นะคะดาวพระอังคารดวงนี้ค่ะเล็งกับดาวพระราหูซึ่งดาวคู่นี้นะคะเป็นดาวคู่ธาตุลมถ้าตรงจุดนี้นะคะจะทำให้ชาวราศีพิจิกค่ะรู้สึกว่าตัวเองมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากแต่ในเรื่องของการงานอย่างที่จิราบอกนะคะดาวพระอาทิตย์ตกน้ำการงานเลยไปได้อย่างไม่ได้ดังที่ตั้งใจเอาไว้นั่นเองนะคะแต่หลังจากวันที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่นะคะไปจนถึงวันที่สิบสามมกราคมปีหกห้านั้นดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะได้ย้ายนะคะจากราศีพิจิกไปที่ราศีธนูได้ตำแหน่งเทวีโชคในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีพิจิกค่ะสามารถที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านได้อย่างสบายอกสบายใจแล้วนะคะไม่มีอะไรมาขัดขวางการทำงานในช่วงระยะเวลานี้เลยนะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์นะคะโคจรมาได้ตำแหน่งเทวีโชคในภพการเงินอย่างนี้นะคะก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้การงานนำหน้าชาวราศีพิจิกเลยค่ะช่วงนี้นะคะมุ่งแต่เรื่องของการงานนั่นเองนะคะและการงานตรงจุดนี้นะคะนำมาซึ่งเงินทองไหลมาเทมานะคะเหมือนกับแสงพระอาทิตย์นะคะที่ส่องไปอย่างเฉิดฉายนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามตรงจุดนี้นะคะดาวพระอาทิตย์ก็ส่งแสงไปถึงเรื่องของเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะก็รวมไปถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะคะแสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าเรื่องการเงินไม่ว่าเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของชาวราศีพิจิกนะคะเป็นไปในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะดาวการเงินนะคะก็โคจรไปได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เช่นเดียวกันนะคะการงานเอื้อในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะ และตรงจุดนี้นะคะก็เอื้อไปถึงนะคะหุ้นส่วนคู่ครองหรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่ชาวราศีพิจิกไปมี connection ด้วยนะคะไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะทุกอย่างนะคะดูเหมือนว่าจะดีไปหมดแต่เราก็จะไม่ประมาทนะคะในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะคะเพราะตรงจุดนี้ค่ะดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะก็เดินร่วมกับดาวพระเสาร์ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะภายในครอบครัวของท่านเพศตรงกันข้ามรวมไปถึงคู่ครองของท่านหรือบริษัทห้างร้านต่างๆรวมไปถึงนะคะ connection ที่ท่านจะมีการลงทุนร่วมกันนั้นคะก็ไม่ประมาทค่ะขอให้พิจารณาตรงนี้ให้ดีๆจะทำสัญญาอะไรจะเซ็นอะไรก็ขอให้รอบคอบนะคะเพื่อความไม่ผิดพลาดของชีวิตและการงานนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะเขาเดินร่วมกับดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธดวงนี้ของชาวราศีพิจิกก็หมายถึงนะคะเรือนมรณะและก็เรือนโชคลาภดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้นะคะชาวราศีพิจิกจะต้องมีสติค่ะจะพูดอย่างไรนะคะให้ได้เงินให้ได้ทองจะพูดอย่างไรที่ให้เสียเงินเสียทองนะคะก็อยู่ที่ท่านชาวราศีพิจิกเองนะคะและตรงจุดนี้นะคะหมายถึงเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะคะก็ต้องให้มีความระมัดระวังนะคะในช่วงระยะเวลานี้จะพูดจะทำอะไรจะเซ็นสัญญาอะไรก็ขอให้มีสติค่ะอะไรที่นำมาซึ่งประโยชน์ให้กับท่านท่านก็ทำตรงจุดนั้นนะคะอะไรที่เป็นจุดเสียจุดด้อยนะคะในเรื่องของคำพูดและเอกสารสัญญาก็ต้องให้ระมัดระวังตรงจุดนั้นให้มากๆค่ะ จากการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะก็เป็นการนำเอาลัคนาราศีพิจิกนะคะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรโยกย้ายในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะดังนั้นค่ะท่านผู้ชมควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ